ว1เรียกว2ได้ยินแล้วตอบด้วยพี่อยู่ข้างล่างสุดพี่ได้ลูก เอาล่ะทุกคนที่มารวมตัวกันในวันนี้ฉันเนี่ยได้รับรายงานเข้ามาบอกว่าพบกับโครงสร้างใหม่แถวแถวย่านทะเลทรายอียิปต์เหมือนจะเป็นคำสาปโบราณอีกที่หนึ่งแล้วจำได้ไหมครั้งที่แล้วที่เราไปปราบกันมาเราปราบเจ้าวิญญาณออฟฟิศไปแล้ววันนี้เป้าหมายคือ4ตัวที่เหลือซึ่งยากกว่าอย่างแน่นอนแต่เราจะต้องผ่านมันไปให้ได้คุณสองคนมีความสัมพันธ์ยังไงกันแน่ ครั้งที่แล้วพวกคุณก็ไม่คุยกับผมเลยในคลิปจนคนตัดต่อมันเอาไปทำมีมว่าผมเนี่ยไม่มีคนคุยด้วยมันตัดต่อให้ผมกลายเป็นคน
คุย
คุยคุย
ขี้เหงา
พี่ไม่คุย
ทำไมผมจะไม่คุย
จริงพี่ไม่สื่อสารคนอื่น
กูพูดตลอดเลยกูเหมือนกูพูดคนเดียวเอาล่ะวันนี้เราจะเล่นในความยากที่ยากขึ้นเพราะว่าเราจะไม่มีการเกิดมาเป็นคนอีกครั้งหนึ่งแล้วตายแล้วตายเลยเป็นได้แค่มัมมี่เท่านั้นเราจะเลือกแผนที่ขนาดใหญ่มากเราจะไปที่ด่านพีระมิดกันพร้อมไหมทุกคน นั่นไง
พร้อมแล้ว
แล้ว
แม่งเอ้ยวันนี้ถ้าเราเจอวิญญาณเมจายตัวอื่นที่ไม่ใช่ออฟฟิศมันจะไม่ง่ายเหมือนครั้งที่แล้วนะออฟฟิศเนี่ยมันยังฆ่าเราช้าแต่ถ้าเป็นไอโซ่หรือแม้กระทั่งตัวอื่นๆที่มันโหดร้ายแล้วก็เราได้ตายกันแน่ แล้ว
เรากลับ เปิดสมบัติกลับ
ทุกคนดูนั่นดิบนยอดพีระมิดนั่นเห็นป่ะนั่นคือแหล่งพลังงานคำ
เป็นออฟฟิศก็เล่นใหม่
ไหนอ่ะ
สาป
ถ้าเป็นออฟฟิศก็เปิดสมบัติปุ๊บเรากลับ
มันมีพายุหมุนอยู่บนพีระมิดนั่นเห็นไหม
ใช่เหรอพายุหมุน
นั่นแหละ
นี่มันพายุนนทบุรีปะเนี่ย
นี่คือแหล่งคำสาปที่พวกเราจะต้องมาจัดการมันในวันนี้ไปสถานที่แห่งนี้ไม่เคยมีใครย่างกรายเข้ามายกเว้นพวกเรา เอาละฉันขอสื่อสารกับหน่วยเหนือก่อนอาบูมิกะอียิปต์เขาส่งสัญญาณมาแล้วดูเหมือนว่าคบเพลิงเป็นของที่จำเป็นขึ้นมาเลยนะเพราะว่าถ้าเราจะต้องเข้าไปปราบวิญญาณเนี่ยครั้งที่แล้วถ้าไม่มีคบเพลิงก็คือสู้ไม่ได้ไฟฉายอัปเกรดมาแล้วสว่างขึ้นจริงด้วยเยเดอไม้ตะพดเนี่ยใช้แล้วผีมันจะโกรธเว้ยไปอ่านมาแล้วเพราะฉะนั้นอันตราย
ใช้มากๆอะผีมันจะคลั่ง
มันข้างมันเป็นอะไรมันเป็นอะไรหนึ่งข้าง
เพราะว่ามันมีแผล
คุณ
อะไรอ่ะ
อะไรของมันวะเขาบอกให้เก็บเงินอย่างน้อย
อย่าเล่นอีกนะ
432 โกเก็บรอเพจ2แผ่นโอเคไปลุยมาร์ทเปิดประตูสู่ศาลได้เลย
เช็คเสียงเช็คเช็ค
ใครเอาวิทยุมาวะ
ปีศาจ
กูนี่แหละ
ยังไม่เลิก
โอ้ยห้องคุ้นๆห้องคุ้นๆ
ทุกคนแยกย้ายกันไปแยกย้ายกันไปทุกคน เฮ้ยโอ้โหนี่อยู่หน้าทางเข้าเลยดีจัง
คันโยกคันโยก
ห้องตอบ
คันโยกรูปอะไรครับ คันโยก ใช้วอครับใช้วอไม่ได้ยินครับ
ใครเจอ artifact เอามาวางไว้หน้าประตูได้เลยนะ
คันโยกลูกของ
ฟิลพี่เจอคันโยกลูกคนแล้วนับ3นะ1 2 3โยกยัง
เรียบร้อยแล้วประตูเปิดแต่ว่าไม่รู้อยู่ไหน
เอา artifact เอาวางหน้าประตูได้เลยนะ
เจอคันโยกลูก
ทำตามที่บอกเลยนะถ้าเจอ artifact ที่เป็นรูปปั้นอะไรเอาไปกองรวมกันหน้าประตูไว้ก่อนนะ
เจอแล้วเจอ
ตอนนี้เราก็แยกย้ายกันมา
โดนผี ตี
อะไรนะคิงเกิดอะไรขึ้นนะ
โดนผีทุบ หายแตกด้วยใช่ปะ ไม่รู้อ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแต่หายแตกใช่ไหมถ้าหายแตกจะได้กด
อย่าเพิ่งเมื่อกี้สลวนยังไม่นับก็ได้ เจอห้องตอบคำถาม
เอ้ยคันโยกสร้อยสองอันใครก็ได้มาหาฟิวหน่อย
เจอรอเพจหนึ่งอัน
มีใครอยู่ตรงหน้าประตูแถวหน้าประตูทางเข้าบ้างอะมาหาฟิวหน่อยดิฟิวเจอคันโยกสร้อยสอง
อยู่
พี่เจอรูปปั้นอีกรูปหนึ่งแล้ว
คิงมาหนึ่งสอง
ดุจังอะผีดุมากเลยอ่ะ
Why are you here?
หาห้องมึงหาห้อง
Why are you here? Give us a sign. Give us a sign. Why are you here? ไม่มีสัญญาณผีว่ะ
ห้องสมบัติเปิดนะถ้าใครเจอเข้าไปเก็บเลย
เจอห้องกับดักแต่ว่าไม่ได้เอาเครื่องมา แล้วข้างในเหมือนจะมีรูปปั้นอีกก้อนหนึ่ง
อาจจะมี artifact อยู่ใน
ใช่ใช่มีหีบเล็กที่มันเหมือนน่าจะมีรูปปั้นน่ะแต่กูต้องกลับขึ้นไปเอาอ่ะ
คิงเจอหีบหลอกสองอันแล้วเนี่ย
เนี่ยคิง คิงหันมาดิ ฮะเห็นหีบเล็กป่ะ
แล้วคิงไม่ได้เอาเครื่องอะไร
ไหนนะ ไม่ใช่นั่นหีบนั่นหีบแต่ว่าไปยังไงก่อน
Give us a sign. Why are you here?
พี่เก็บแล้วพี่เก็บแล้ว
มา
โอเค
ทางออกอยู่ไหนวะคิงกูจะไปเอาไว้นั่นน่ะ ไม่ใช่ไม่ใช่
ทางออกอ่ะแป๊บนึงเดี๋ยวคิงดูนี่ก่อน
เฮ้ยพี่มาร์ค
ทางออก
วันนี้ทางออกวันนี้คิงจันทร์
ทางออกได้
เนี่ยทางนี้แหละกู
เออทางนั้น
นั่นแหละทางนั้นแหละทาง
ทางออก
เอกสารเอ้าเฮีย
พี่ทิ้งไฟลงไปทำไม
ทำไมอ่ะ
ไม่ได้ทิ้งกูเก็บของเนี่ยมันเป็นรูปเป็นภาษาอียิปต์หมดเลยว่ะอ่านไม่ออก
พี่โคเบิร์พี่อยู่ใต้ดินแล้วน่ะพี่ดูดิ
เห็นละ ชิบหายละ
พี่ไปหยิบของคนอื่นข้างบนเลย เสียงอะไรอ่ะ
ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ว่าเราต้องกลับ
พี่ไปดอยของคนอื่นข้างบนเลย
เดี๋ยวกูไปเอานี่ก่อนไอ้เครื่องตรวจเหล็กก่อน ทางไหนวะทางออกนู่นดิ ไม่ทางไหนวะ
ทางนี้ทางนี้ตามมา
โอ้ยโอ้ย ไอ้เฮียอนุบิส
อะไรอะไรโดนอะไร
อนุบิสตีกู
พี่มาเอาที่ตรวจเหล็กก่อน
แป๊บนึงเดี๋ยวกูทิ้งของก่อน
อันนี้มัน artifact เหรออันนี้ไม่ใช่ artifact เนี่ยอันนี้มันไอ้นี่สมบัติ
ไม่ มันคือ ก็ต้องเก็บมารวมไว้ไงเจอ
อันนี้ต้องไปใส่หลังรถก้อนนี้ใส่หลังรถก้อนนี้ใส่หลังรถ
ก้อนไหนก้อนทองอะนะเออนั้นเอาไปใส่เลย กูจะเอาอะไรวะเครื่องตรวจเหล็ก ไอ้เหี้ยสัญลักษณ์อียิปต์นี่มันอะไรวะเนี่ย จะไปห้องกับดักอะ หายแตก
กระดาษไปไหนอะคิงวางไว้บนพื้นอะ
หายแตก หายแตกหายแตก
ใคร ได้ยินแล้วใครเจอหลักฐานอะไรบอกกันด้วยนะ
ใครเจอกระดาษเก็บขึ้นมาด้วยนะ
กระดาษอยู่หน้าบันไดนี่ไง
เดี๋ยวจะเอาไปใส่หลังรถ
อยู่หน้าบันไดอยู่หน้าบันได
อย่าแย่งกันพูดอย่าแย่งกันพูด
เป่าเป่าเป่า
มีเสียง แล้วก็มี reanimate ถูกไหมเพราะว่าเมื่อกี้มันมีมัมมี่ออกมาตีพี่ Give us a sign.
กุญแจนี่คืออะไรอ่ะ
Why are you here?
กุญแจแล้ว
Why are you here?
มันมีลูกกุญแจอยู่อ่ะใครเก็บมา
หายแตกอีก
Why are you here?
เอามันเอาไว้ทำอะไรได้อะ
ก็เอาไว้ปราบผีไงเอาไว้ตอนช่วงสุดท้ายไง
ของแปลกๆอ่ะไปรวมไว้หน้าบันไดไว้เลย ถึงกับดักอะนะกำลังจะเดินข้ามไป โอ้โหโคตรเหี้ยเลย เออ ใครว่างมาฮิวให้ก่อนได้ป่ะที่ห้องกับดักอ่ะ
พี่ไม่ได้เอาฮิว
ไม่ได้เอามากูโดนเหล็กแทงมาแล้วด้วย
ผีไล่ผีไล่ผี
ไอ้เหี้ยตายเลย
สันเรดาร์จับสัญญาณได้
แล้วอนูบิสไม่ให้กลับคืนร่างนะครับ
ฮัลโหลฮัลโหลเรดาร์จับสัญญาณได้
ให้พี่นัทติ๊ก น้องพี่นัทตาย
ตายดิเกิดใหม่ไม่ได้ด้วย กูตายแล้วกูเกิดใหม่ไม่ได้ด้วยแม่งเอ้ยแล้วไอ้เครื่องตรวจเหล็กนี่แม่งก็ตรวจแบบตรวจได้เหี้ยมากอะ
จริงกลับดีกว่า
ตรวจแล้วไม่เจอด้วยนะแม่งเอ้ย กวนตีนนี่หาย กลายเป็นศพเลยกูของเต็มเลยเนี่ย บ้าแล้ว หาเพื่อนก่อน คิง คิง ไอ้คิง
กลับไหมเอายังไงจะกลับไหม
คิง มานี่เร็ว
อะไร
มานี่เผากูทำไม ไอ้เหี้ย นี่เป็นคนเหี้ยจริงๆเลยคิงกูจะพาไปเอาของแม่งเผากูเฉยล่มแล้วรอบนี้ล่มแล้วเนี่ยแล้วพอเลือกสุสานขนาดใหญ่นะแม่งโคตรใหญ่ เดินไปเหอะมึงเขากลับกันหมดแล้วครับ มึงเผากูทำไมมึงเผากูทำไม ไอ้คิงมันเผากู
มันบอกแล้วว่ามันเผาคุณ
อีห่ากูจะพาไปเอาของแม่งเผากูเฉย
มั่วพี่เดินมาใส่ไฟเอง
โอ้กูยืนเฉยๆมึงอะเดินมาคนเห็นเป็นร้อยๆคนในไลฟ์กูมึงเป็นคนชั่วคิงร้อนเลยร้อนร้อนขึ้นมาเลย ขอต่อไฟเนี่ย
ตัวเมื่อกี้มันชื่ออะไรนะ
ในเครปป่ะ
เด็กเทปไง
คือเอานี่ประตูนี่อยู่นี่อีกแล้ว
เฮ้ยคันโยกสองอันเลย คีมาโยกให้
3 2เสียงมาทาง
รอบนี้เราจะไปด้วย อุ้ย Why are you here? ใครว่างมาทางนี้ดิมี
เจอห้องกับดัก
เจอศิลาหนึ่งอ่ะเจอรูปปั้นอันหนึ่งตรงเนี้ยคิงคิง คิงมึงถอยหลังมาเอาของมาหน่อยดิ นี่มองซ้ายมาเออนี่ เอาไปกองไว้หน้าห้องอุโมงค์หน่อยเนี่ยในหีบ หายแตกหายแตก
เฮ้ยเสียงมันเยินยานด้วยอ่ะมันผีผู้หญิงเลย ทำไมไฟดับอ่ะ
ถ้าใครถือจอและจอซ่าอะไรบอกด้วยนะนั่นก็คือมีผลเหมือนกันนะ
เมื่อกี้เหมือนมี วิญญาณมันออกมาจากมัมมี่อ่ะ
อันนั้นไม่นับแต่ถ้ามัมมี่ขยับอะนับอุ้ยอุ้ย ไอ้เหี้ยเจออนุบิสวิ่ง
เจอห้องตอบคำ คิงคิงกูเจอกระดาษตรงนี้ กะหีบ
กระดาษ 3 แผ่นแล้วนะ
เจอห้องกับดักอีกแล้วอ่ะแม่งเอ้ย
แป๊บนึงถอย โอเค
Why are you here? มาแล้ว มันตอบนะมันคุยด้วยแล้วนะ แล้วก็รู้คำตอบแล้วด้วยค่ะ
ไฟกระพริบไฟกระพริบ
รู้คำตอบแล้วเด็กคาน
ดีคานไม่ชอบตัวนี้เลยอ่ะ
ตอบเลยป่ะ
อย่าพึ่งคือ
แป๊บนึง
อยู่หน้าห้องตอบคำ
ดู
แป๊บนึงคือตอนนี้ไม่แน่ใจว่ามี reanimation หรือเปล่าแต่กูเจออนุบิสวิ่งผ่านไปอ่ะอันนี้นับเป็น reanimation ป่ะวะ
อุ้ย ใช่อนุมิตไล่ตกอนุมิตไล่ตกอนุมิตไล่
แต่ว่ากูเจอห้องกับดักอ่ะกูอยากเข้าไปเอาหีบตรงนั้นก่อนอ่ะ แป๊บนะ
เอากระดาษไปด้วยพี่
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง ใครว่างมาเป็นเพื่อนหน่อย เผื่อกูโดนในนั่นตาย
พี่พกอันนี้ไปด้วยดิยา
มือไม่ว่างอ่ะ ของมันเยอะนี่ทางนี้ตามมาหน่อย
พี่ต้องทิ้งบางอย่าง
กูทิ้งไปหลายอย่างแล้วนี่มองมาทางนี้ดิ มีเสียงน้ำเยอะทางไหนวะไอ้เหี้ยจำไม่ได้ด้วย
เสียงปุกปุกปักปักคืออะไรอะ
ห้องกับดักห้องกับดักแม่งอยู่ไหนวะ ใครว่างจุดไฟที่คบเพลิงหน่อยนะ เสียงแถวเนี้ยห้องกับดักอยู่ไหนวะ เจอแล้วเจอแล้วตรงนี้
เฮ้ยห้องสมบัติเปิดห้องสมบัติเปิด
เปิดดีก็กูกับมึงเปิดไงเก็บของเลย
แต่ยังไม่พบไอ้หลักฐานอีกชิ้นนึง หลักฐานชิ้นสุดท้ายหาย ไปห้องสมบัติ
ไอ้เหี้ยอะไรให้
ห้องสมบัติเราเพิ่งผ่านมา
นี่ไงพี่นัทอยู่นี่มา
เอ้ามึงดังหมดเลยแล้วให้กูไปทางไหนเนี่ย โอเค
อยู่ไหนนะพี่นัทผมหาพี่ไม่เจอ
พี่อยู่
อยู่นี่อยู่นี่พี่มาร์คก็อยู่นี่กันที่อยู่ไหน
ห้องกับดักโอเคไม่มีอะไร ถ่ายรูปได้ป่ะไม่มีกล้องด้วย
พี่หลงอ่ะ
พี่อยู่ห้องพี่อยู่ไหนแถวนั้นมีอะไร
อยู่ห้องสมบัติ
ตามมาเดี๋ยวคิงไปหาอยู่ตรงนั้นแหละ นี่ไงเจอละ
ตอบเลยไหมอ่ะ
ได้แล้วเหรอ
ก็เดคานเอ้ยเทา
ดุจัดเรายังไม่ได้ของอีกชิ้นหนึ่งเลย
อาจจะอยู่ข้างล่างก็ได้ของอ่ะ
หรือว่ามันอยู่ในห้องสุดท้ายที่ตอบ
ต้องตอบก่อนเปล่าเดี๋ยวเวลาหมด
เฮ้ยเดี๋ยวแผ่นดินไหวแผ่นดินไหวแผ่นดินไหวแป๊บนึง ถ้าเอาเรียนแอนิเมชันออก
ต้องรีบตอบก่อนเปล่าเดี๋ยวเวลาหมด
คืออย่างนี้เว้ย ถ้าไม่แน่ใจว่า reanimation
มีเสียงเคาะปุก
ใช่ reanimation หรือเปล่าวะ ถ้าใช่อ่ะคำตอบคือเดคาน ถ้าไม่ใช่อ่ะมันมีเนเคฟกับเดคาน ไปทางออกให้หน่อยดิมาร์ททางไหนอ่ะ
อีกแล้ว
ใช่ไหมนะแต่อนูบิสวิ่งมันก็ถือว่าเป็น reanimation ป่ะ
ไม่รู้เรียนไม่ใช่มันต้องเปลี่ยนสีปะ
มีเสียงพูดอะ
เออมีเสียงกระซิบ ตอบไหมอ่ะ
เอาดิ เดคาน ทุกคนถือของสำคัญก่อนของตรงนี้จะได้ไม่ต้องวิ่ง
เฮ้ยข้างหลัง หลัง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 
นั่นน่ะนี่คือ reanimation ใช่ไหมไอ้เหี้ย หรือมันเป็นแค่ผีเฉยๆวะ
เลิกยัง
เดคานอย่าลืมไปถือไอ้นี่นะรูปปั้นเนี่ยคนละอันไป หน้าประตูนู้นน่ะ ตอบนะเดคานนะ ใช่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 
ถูก
เดคานคือตัวไหนวะเฮีย
แล้วมันรับมือยังไงอ่ะ
อ่านเลย
แป๊บนึงเดี๋ยวอ่านก่อน
มันกดอะไรนั่งวะเนี่ย เฮ้ยนี่
ครบแล้วของ
มึงอย่าทุกคน
กระดาษเอากระดาษไปด้วยเอากระดาษไปด้วย
ทุกคน อย่าพูดเยอะเงียบๆไว้มันตามเสียง แล้วมันวิ่งเร็วมาก มาแล้ว
แล้ว
มาแล้ว บอกอยู่ว่ามันมาแล้ว พูดไม่ได้ครับ โอ้ยทรมานแท้ เฮ้ย เหลือใครบ้างวะเนี่ย เจริญ ไฟก็ไม่มีเฮีย กูไม่มีไฟแช็กอะ แล้วเหลือคนเดียววะเนี่ย โคตรแย่ ฮัลโหลยังมีใครอยู่หรือเปล่าเนี่ย วอหนึ่งเรียกวอสอง ได้ยินแล้วตอบด้วยพี่อยู่ข้างล่างสุดพี่ได้ลูกเฮ้ยอุ้ยเฮียตกใจเลยพูดเลยนะ ตายกันหมดแล้วทำไงดีอะ คือตอนนี้ขาดรูปปั้นหนึ่ง โอ้แล้วก็มี artifact ด้วยไหมวะที่ขาดอะ artifact อยู่ไหนวะ เฮ้ยตกใจหมดเลยต้องแก้ puzzle ก่อน คือพี่ไม่มีไฟแช็กเว้ยพี่จุดคบเพลิงไม่ได้เว้ย ชิต อุ้ย อะไร
คุณ
ทำไม
เหงาไหม
เหงาดิ แล้วไฟแช็กก็ไม่มีเนี่ยจุดคบเพลิงไม่ได้ด้วยโคตรเหี้ยเลย
ไฟแช็กว่าตกอยู่ที่ห้องนั้นอ่ะ
โอเคแต่ว่า artifact อะ
artifact อยู่กับไอ้คิงชิ้นหนึ่งมั้งอยู่ตรงศพไอ้คิง
แล้วมันตายตรงไหน ครบแล้ว ไหนวะ นี่ไงรูปปั้น ไอ้เหี้ยปัญหาคือขาดไอ้รูปปั้นนกหนึ่งแล้วก็ artifact ของ map เนี้ยอีกชิ้นหนึ่ง
อยู่ที่ศพเพื่อนอยู่ที่ศพเพื่อน
พาไปหน่อยดิ
ใช่แล้ว
พาไปหน่อยหาไฟแช็กให้ด้วยนะ ขึ้นไปดูลาดราวให้หน่อยว่า ไปดูให้หน่อยว่ามีผีด้วยเปล่ากูกับมัมมี่3ตัว
อยู่มันอยู่ข้างหน้า
ระวังตายนะคุณ
กูพูดไม่ได้แล้วนะ
ชิ้นสุดท้ายออกไปเลี้ยวซ้าย
ไฟแช็กไฟแช็ก ได้อยู่ได้อยู่มีไฟแช็กเดี๋ยวได้ละ เค มาเลยพวกเราไปด้วยกันเปล่า ได้เว้ย คือ ต่อหน้าผีอ่ะกูก็พูดมากไม่ได้มันตามเสียง ทุกคน พี่วับอย่าเพิ่งเข้ามานะเดี๋ยวไม่ ได้เว้ย เชี่ยทำเป็นเล่นไป ทำเป็นเล่นไป อย่าเข้ามาใกล้นะเดี๋ยวไฟไหม้ ได้แล้วทุกคนพี่ประกอบพิธีได้แล้ว ไม่น่าเชื่อ ที่เหลือแค่ต้องดีเฟนส์ เฮ้ย นี่ใครวะอย่าไปยืนแถวนั้นไปยืนข้างหลังพี่ไว้ เดี๋ยวพี่ไม่รู้พี่ตีผิด เกิดอะไรขึ้นวะ
You will be eradicated.
ไอ้เหี้ยมาแล้ว เอาไฟฉายทำไมไม่ติด ทำไมไฟไม่ติดอ่ะ ทำไมไม่ติดอ่ะติดแล้วติดแล้ว ให้กูป้องกันจากอะไรวะเนี่ย ไอ้พวกมัมมี่ อย่าเข้ามาด้วย ตายไปซะ กูต้องปกป้องท่านนี้ให้ได้เพราะเพื่อนกูสละชีวิตไปหมดแล้ว อย่าเข้ามา โอ้ยบาดเจ็บแล้วเลือดเหลือไม่เยอะ สำเร็จไหมทุกคน
I will have my revenge.
กูจะต้องแก้แค้นมึงไม่ได้แก้แค้นหรอกมึงต้องอยู่ในไหนี้ตลอดไป เฮ้ยผ่านเว้ย เยโด สำเร็จแล้วทุกคนทุกคน
ผ่านคนเดียวเลย
ไม่เห็นได้ achievement เลย
พวกเราทำได้แล้ว
ไม่ได้ achievement
ไม่ได้เหรอ
ผ่านคนเดียวไง
ได้ด้วยเหรอ
เอาจริงดิ
ผ่านคนเดียวคุณอะผ่านคนเดียวเออ
ได้เงิน1,000 กว่าได้ประสบการณ์อีก1,000ทุกคนแล้วทำไมตายกันหมด
ไม่ได้ achievement
ทำไมตายกันหมดเลยอะคือพี่เห็นตอนมันวิ่งเข้าไปตีฟิลแล้วคือคุณก็ไม่ยอมหนีมันเนาะยืนนิ่งๆเฉยมันตามเสียงไง
ก็ลองเงียบแล้วไม่พูดไง
ไม่ได้เงียบ
ก็ไม่พูดไงไม่อยากวิ่ง
ต่อให้มึงเงียบมึงก็ต้องขยับตัวด้วยไงใช่ป่ะมันวิ่งเข้ามาแล้วก็คือมาแล้วไงไม่เป็น
เนี่ยของผมอะต่อจากฟิลต่อเลยอะ
เห็นแล้วแหละมันไล่ตีกูวิ่งก่อนเลยกูออกไปข้างนอกก่อนเลย
วิ่งคนที่สามฮะ วิ่งออกไปแม่งตาม
ยังดีนะกลับมาเจอของครบทุกอย่างต้องขอบคุณทั้ง3คนมากที่ทำให้เราปราบปีศาจไปอีกตัวหนึ่งเดคานเดอะลอส ได้จากโลกนี้ไปแล้วอ่ะเก่งมากทุกคนปรบมือ
เออ
ผ่านไปแล้ว2คลิปปราบไปแล้ว2ตัวยังคงเหลืออีก3ตัวที่น่าหวาดกลัวตัวที่ยากที่สุดน่าจะเป็นตัวโซ่หรือว่าเนเครปนั่นเองครับที่เราเกลียดกันมากมายเหลือเกินคราวหน้าจะเป็นยังไงจะผ่านได้ไหมจะมีใครตายสังเวยหรือเปล่าติดตามให้ดีกับเกม Forewarned ซีซั่น3ครับวันนี้ลาก่อนครับสวัสดีครับ